สวัสดีครับ วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียนVIP นะ นักเรียนชื่อ น้องปอนนะครับ
ปอนค่ะ
น้องปอนลงไว้2วิชาก็คือโหราศาสตร์กับ7ตัว9ฐาน
ค่ะ
นะวันนี้เรียนโหราศาสตร์ก่อนพี่ตี๋เอาที่มันยากๆก่อนนะพรุ่งนี้จะได้เบาๆนะ วันนี้เอาโหราศาสตร์ก่อนวันนี้ กี่โมงเองอะ
บ่ายสาม
บ่าย 3นะเริ่มเรียนประมาณ10 โมงนะก็ถือว่าเรียนไวมากเลยนะ น้องปอนเริ่มตั้งแต่มีพื้นฐานมาก่อนไหม
ไม่มีค่ะแค่สนใจ
แค่สนใจ
ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่เรียนไวคนหนึ่งนะ อันนี้เรียนเสร็จแล้วโหราศาสตร์นะเดี๋ยวพี่ตี๋จะ ให้น้องปอนอธิบายแล้วก็ บอกความรู้สึกที่มาเรียนกับพี่ตี๋แล้วก็ สิ่งที่น้องปอนได้รับนะตั้งแต่ก่อนที่จะมาเรียนแล้วก็ถึงตอนนี้ เป็นยังไงบ้างความรู้แล้วก็ มีอะไรที่แบบ ได้รับไปบ้างในวันนี้โอเคเชิญน้องปอนเลย
ค่ะถ้าเกิดว่าในเรื่องโหราศาสตร์อะค่ะเบื้องต้นนะก็คือ ดูแค่ในเว็บไซต์ก็คือเราเอาดวงเราไปใส่ในเว็บไซต์แล้วก็อ่านตามเขาแล้วก็มีความสนใจที่อยากจะเรียนในส่วนของโหราศาสตร์ค่ะแต่ว่าอยากจะเรียนในส่วนของตัวต่อตัวก็เลย หาในส่วนของเพจพี่ตี๋เจอก็เลยขอมาเรียนเป็นตัวต่อตัวค่ะในส่วนของการเรียนวันนี้ค่ะก็คือพี่ตี๋อธิบายเข้าใจง่ายค่ะแล้วก็มี keyword สำคัญหลักๆเนี่ยให้เราได้จำว่าอันไหนหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การผูกดวงต่างๆก็เข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้ลองผูกดวงตัวเองแล้วก็เอาของคนรอบตัวมาผูกดูค่ะก็ทำให้เข้าใจพื้นฐานโหราศาสตร์แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้หลังจากเรียนจบค่ะ
ดูดวงตัวเองแล้วเป็นไง
ดีค่ะ
ตรงไหม
<laughs> ตรงค่ะ
ดูดวงลูกแล้วเป็นยังไง
ดูดวงลูกก็ตรงค่ะ
ตรงไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปดูดวงเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารายงานพี่ตี๋ว่าไปดูดวงเพื่อนแล้วเป็นยังไงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียน7ตัว9ฐานอีกนะวันนี้ก็ถือว่าอีก1วันนะก็จบเป็น1คอร์สเดี๋ยวพรุ่งนี้มา7ตัว9ฐานนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะวันนี้เดี๋ยวพี่ตี๋ไปส่งน้องปอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคไป